สวัสดีเพื่อนๆในวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็เราแม่ค้าที่ตลาดกีบหมูเราก็อยู่กันเยอะนะครับนี่ก็โอ้ไปกันหมดเลยนะครับ แต่เราก็ยังอยู่ที่ท้ายตลาดนะครับนี่ครับ โอ้โหก็ วันนี้เราก็มีลำไยมานะครับมะม่วงอย่างสวยงามมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แพงนะครับนี่ครับ20 บาทนะครับ โอ้โห ถุงใหญ่ๆลูกใหญ่ ๆ เลยครับนี่ครับ แล้วก็ฟ้าลั่นนะครับ โอ้ใส่จนถุงจะแตกนะครับนี่ครับ20 บาทใหญ่ขนาดนี้นะครับฟ้าลั่นนะครับ โอ้โหเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ไม่เยอะ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวก็10 บาท10 บาทนะครับผม เรา มานะครับวันนี้ก็กล้วยทอดนะครับ โอ้โหบดจากกวาดร้านนะครับปีใหม่กวาดร้านนะครับกล้วยทอด อันนี้ก็ ร้านหมูย่างของเราเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ โอ้กำลังย่างเลยนะครับ
ลูกค้าใหม่มานะคะ
โอ้โห ลูกค้ารีบมากันนะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็มีพี่ส้มก็มานะครับ ผม นะครับนี่ครับ
พ่อค้ามาหมดเดี๋ยวลูกค้ามายัง
ลูกค้ามาหรือยังนะครับ ท้ายตลาดเรายังอยู่นะครับนี่ครับจอดรถกันอยู่นะครับ ท้ายตลาด ที่ว่างเยอะนะครับวันนี้ครับ ลูกค้ารีบมานะครับ ทางสะดวกโล่งสบาย ขอบคุณครับ
ทางสะดวกโล่งสบาย
<laughs>
ถูกต้องเลยทางสะดวกโล่งสบาย ไม่มีใครเลย